วันนี้เรามีภารกิจไปส่งเพื่อนกับแฟนชาวต่างชาติที่จังหวัดอุดรธานี ขณะนี้เราก็เดินทางอยู่ระหว่างเดินทางนะคะ ไปท่าอากาศยานอุดรธานี แต่มาถึงก่อนเวลาค่ะ ก็เลยพามาเดินยูดีทาวน์เพื่อหาของกินรอระหว่างรอขึ้นเครื่องนะคะ ผีอะไรน่ากลัวที่สุดคะทุกคน บางคนแซวเราค่ะ ผีไม่มัว นะคะ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศในยูดีทาวน์นะคะ วันนี้เราก็พาเพื่อนชาวต่างชาติกับ เพื่อนคนไทยมาทานที่ร้าน ชาบูชิ ในราคาเขาเสนอราคามาที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า และ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เราเลือกราคา สี่ร้อย สามร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะทุกคน รวมแวตแล้วก็ประมาณ สี่ร้อย ต้นๆค่ะ เดินเล่นชมบรรยากาศสักพักนะคะ เรากับเพื่อนชาวต่างชาติก็เข้าไปนั่งที่ร้านชาบูชิค่ะ เราทานไปกับเพื่อนนะคะ โดยที่ทางร้านเขาจะให้เวลา หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทานอะไรบ้าง ซึ่งมีทั้งชาบู วันนี้เราเลือกชาบูน้ำดำและ ชาบูต้มยำค่ะ มีซูชินะคะ มีผลไม้ มีไอศครีม มีน้ำหวาน แล้วก็มี ของทอดค่ะ กุ้งเทมปุระ เกี๊ยวซ่า ปลาซาบะย่างนะคะ แล้วก็มีนักเก็ต มีไก่กรอบ เนื้อปลาชุบแป้งทอดนะคะ ให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ วันนี้เราทานทุกเมนูค่ะ อันนี้เป็นกุ้งเทมปุระนะคะ สามารถหยิบทานได้ทุกเมนูเลยค่ะในร้านนะคะ ซึ่งในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า กับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย จะต่างกันแค่บางเมนูค่ะ ที่พนักงานเจ้าหน้าที่ของทางร้านบอกนะคะว่าราคาต่างกันก็คือมีเมนูที่สามารถสั่งเพิ่มได้ค่ะ แต่เราว่าในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า ก็เกินคุ้มแล้วค่ะ อันนี้เป็นซูชินะคะ เราหยิบซูชิไป ห้า ชิ้น แล้วก็ยำสาหร่ายแถมด้วย กิมจิ ทานก่อนนะคะ เป็นออเดิร์ฟระหว่างรอชาบู เพื่อนชาวต่างชาติถามเราว่า ยูตักมาเยอะขนาดนี้ ยูจะกินหมดเหรอ เราก็เลยตอบเพื่อนต่างชาติไปว่า สบม แปลว่าสบายมาก หมดทุกเมนูหมดทุกจานแน่นอนจ้ะ เราตอบไปอย่างนี้นะคะ พอเราทานออเดิร์ฟทั้งหมดเสร็จ เราก็มาทานชาบู ที่เราสั่งไปก็คือมีชาบูน้ำดำกับชาบูต้มยำนะคะ เราตบท้ายด้วยผลไม้ค่ะ ผลไม้มีแตงโมกับสับปะรดนะคะ ที่เราทานไปก็อย่างละหนึ่งจาน แล้วก็มีไอศครีมด้วยนะคะ ระหว่างรอเวลานั้น เพื่อนชาวต่างชาติก็บอกว่า you you I อยากดื่มกาแฟ แถวนี้มีร้านสตาร์บัคไหม ก็เลยบอกว่ามีหลังจากเดี๋ยวที่เราถ้าทานทานข้าวเสร็จเดี๋ยว I พา you ไปที่ร้านสตาร์บัคละกัน เดี๋ยวขอทานข้าวเสร็จก่อน และแล้วเพื่อนชาวต่างชาติก็บอกว่า นี่ you อิ่มหรือยังกินยังไม่อิ่มอีกเหรอ ยังไม่อิ่ม I จะต้องชิมทุกเมนู ทุกซูชิทุกหน้าในร้านที่มี I อยากรู้ว่ามันอร่อยไหม แล้วหลังจากนั้นเพื่อนบอกว่า งั้น you กินรอ I ละกัน เพราะเดี๋ยว I ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน I ไม่ไหวแล้ว แล้วเดี๋ยว I จะเป็นคนจ่ายเอง วันนี้มื้อนี้ I เลี้ยง you you ไม่ต้องจ่าย เดี๋ยว I ไปเที่ยวเชียงใหม่แล้ว I จะกลับมาที่หนองบัวลำพูอีก ไว้เจอกันรอบหน้า แล้วเพื่อนชาวต่างชาติก็ไปเข้าห้องน้ำค่ะ ระหว่างนั้นเราก็ทานรอค่ะ ไอศครีมชาเขียวหนึ่ง ไอศครีมวานิลาหนึ่ง แตงโมหนึ่ง สับปะรดหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็พาเพื่อนชาวต่างชาติมาดื่มกาแฟที่ร้านสตาร์บัคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ